Coming like a Hellcat.
พี่ๆทุกคนที่กำลังดูอยู่ด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับโบแล้วก็อ้อมที่ร้านแม็กร้านยางกูรูไทยะนะคะ
กูรูไทยะนะคะ
อ่ะใครอยากจะได้แม็กลายไหนยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะ
อืม
วันนี้นะคะเราเอาแม็กนี่เลย TE สามสิบเจ็ด ค่ะพี่ งานไทยหยอดแดง
ใช่ค่ะพี่ตัวนี้เป็นสีทองยิงทรายนะคะอุ้ย
ขอบชาใช่
อ่าขอบชานะคะ ทองยิงทรายขอบชาแล้วก็หยอดแดงด้วยนะ
ใช่นี่หยอดแดง
ขอบสิบห้านะคะสี่รูร้อยนะ กว้างเจ็ด
ไม่ได้เขียน
กว้างเจ็ดนะคะ ออฟอยู่ที่สามสิบห้านะคะ
สามสิบห้า
ตัวนี้แจ๊ส
เป็นงานไทย อ่ะอ่ะ
อ่าวีออสซิตี้มาด้ามาร์พี่เอ่อ
มิลาดแอดทาดอ่าใส่ได้หมด
มิลาดแอททาดนะคะใส่ได้นะ หรือว่าจะเป็นซีวิกตัวเก่าที่เป็นเขาเรียกว่าตัวสี่ร้อยก็ใส่ได้นะ
ใช่ อ่ะ สวัสดีค่ะพี่เลิศ
สวัสดีค่ะเรามองไม่เห็นนะคะ
สวัสดีนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นงานไทยพีเรเตอร์นะคะ รับประกันโครงสร้าง สิบปี
สิบปี
สี หนึ่ง ปีนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงทนทานค่ะพี่
อ่ะ แล้ววันนี้นะคะมาจับคู่กับยาง Hero อาร์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า นะ ตัวหนังสือสีขาวแบบนี้เลยนะคะ
ขาวโบ๊ะเขาเรียกว่าขาวโบ๊ะโบ๊ะ นี่เลย โอ้โห แข็งแรงที่สุด
อ่า นี่นะคะจะเป็นขอบขาวแบบนี้นะคะ นี่
หนึ่งเก้าห้า
อ่า
อ่ะ เบอร์ยาง หนึ่งเก้าห้าห้าสิบสิบห้า
เก้าห้าห้าสิบสิบห้านะคะ
ใช่ เป็นฮีโร่อาร์วันยางใหม่นะคะพี่ปี ยี่สิบนะ
ยี่สิบ อ่าเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าตัวนี้สายหนึบสายซิ่งนะคะ
ไม่ควรพลาดเลย
คือถนนร้อนนี่คือหนึบห่นึบแน่นอนค่ะพี่
ใช
วันนี้นะคะเรามาจัดราคาโปรโมชั่นพร้อมแม็กนะ ราคาโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
หกพันเก้าร้อยบาทเท่านั้น ใช่ของแถมครบชุดค่ะพี่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นน็อตสีคาลิปเปอร์ปลอกกันสั่นเอาไปเลยครบชุดค่ะ
ใช่ และที่สำคัญนะคะ ยาง Hero อาร์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ มีการรับประกันนะ บาดบวมแตกตามภายใน หก เดือนนะคะ มาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีนะ ตัวนี้มีการลงแอปรับประกันทางแอปเบน่โซนะคะพี่
ใช บอกเลยนะว่ามั่นใจแน่นอนนะ ซื้อแม็กซื้อยางที่ร้านเรานะคะ
ใช่
มีการรับประกันอย่างแน่นอนนะคะหรือว่าลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อืม
เราจัดส่งให้ฟรี
ฟรี
ไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นของแถมครบชุดบอกเลยค่ะพี่ว่าจัดเต็มจริงๆ หรือพี่คนไหนที่อยากจะมาหน้าร้านนะคะ
คุณพี่ พี่ชัยวัฒน์อยากได้อยากได้นะคะ มาจัดค่ะพี่นะ
ใช่
อ่า
อะหรือว่าพี่คนไหนที่อยากมาหน้าร้าน ร้านเรานะคะ อยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ระหว่างซอย สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ก่อนถึงซีคอนสแควร์นะคะ
ใช่ค่ะพี่ หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถทักไลน์มาก็ได้หรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะค่ะ
ใช ค่ะพี่อ่ะโทรมาได้ตลอดหรือว่าจะ inbox เข้ามาทักไลน์เข้ามาโทรเข้ามาสะดวกทางไหนทางนั้นได้เลยค่ะพี่อ่ะรุ่นนี้นะคะ
อืม
TE37 งานไทยนะคะ พร้อมยางฮีโร่นะเอาไปเลย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่น
บาทเท่านั้นนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะ เพราะว่าอันนี้มีเพียงแบบจำนวนจำกัดอ่ะ
อ่า ราคานี้นะคะ บอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช
จัดส่งฟรีอีกด้วยนะทาง
่ เพราะว่าอันนี้งานจริงอะสวยมาก
ใช่ มันเป็นสีทองยิงทรายนะพี่ อ่า มันเหมือนแบบ แล้วก็ขอบชาด้วยนะคะ
ใช
เป็นงานไทย่นะ อ่า หยอดแดงนะคะ สีรูร้อย
ไม่ใช่งานติ๊กเกอร์นะ เป็นงานหยอดแดงนะคะพี่บอกเลยนะว่า
อืม ไม่ลอกแน่นอนนะคะพี่
ใช
แล้วเขามีการรับประกันสีหนึ่งปีนะคะ
่
ถ้าสีหลุดลอก สามารถมาเคลมวงใหม่ได้นะคะ
ใช่ โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องจัดแล้วค่ะ
ใช่
มาแบบในราคาแบบยุคโควิดอะค่ะพี่ราคาเบาๆ
อืม
สบายกระเป๋าอะ
ใช่ค่ะพี่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากได้ก็
มา
inbox เข้ามาได้เลยค่ะพี่
ใช่อะถ้าวันนี้อะมีใครจะสอบถามอะไรไหมเอ่ย
อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะจะมารีวิวไว้เพียงเท่านี้
ใช
ติดตามคลิปหน้านะคะ
่
ว่าจะมีอะไรมานำเสนอดีๆอีก
วันพรุ่งนี้ค่ะพี่ติดตามรอชมพวกเราสองคนได้เลย แล้วก็มีน้องย้ายอีกคนอ่ะ ติดตามรอชมเราสามคนได้เลยค่ะพี่ว่าเราจะเอาโปรดีๆอะไรมานำเสนอนะคะ ฝากติดตามนะคะ ใครคิดจะเปลี่ยนแม็กยางให้นึกถึงร้านเรากูรูไทยะฝากเข้าไปกด subscribe ด้านไหนนี่ด้านนี้อ่ะ
กูรูไทยะนะคะ
ช่อง YouTube นะคะพี่ชื่อว่า GURUTAIYA นะคะ มีสาระความรู้มากมายอ่ะ
ราคาแน่นอนนะ
ใครอยากจะเห็นรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ฝากด้วยนะคะ GURUTAIYA นะ ไปแล้วค่ะ